สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Jackky Shooter Channal นะครับ วันนี้ผมก็ได้รับปืนจากลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ส่งมาให้ทำระบบนะครับ เป็น Derya Mk12 ลำสั้นนะครับ หรือลำ เก้าจุดห้า นะครับ ก็ตอนนี้ได้ดำเนินการเสร็จแล้วนะครับ ดำเนินการเสร็จสิ้นเสร็จสิ้นระบบนะครับ ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดที่เหลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหัวแม็กก็ยังไม่ได้ใส่ให้นะครับ แล้วก็ ชิ้นส่วนภายในผมก็ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ แค่ทำระบบให้มันลงตัวก่อนแล้วค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาต ทดสอบปืนให้นะครับ วันนี้ค่อนข้างชุ่มฉ่ำนิดนึง ที่สมุยฝนตกหนักมากนะครับ ก็เออลืมไปนะครับว่าอยากจะบอกว่าตัวนี้ไม่เหมือนตัวอื่นอีกแล้วนะครับ ไม่เหมือนตัวอื่นอีกแล้วทำมาในสเปคเดียวกันของ เก้าจุดห้า ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องปรับกันใหม่ทั้งระบบอีกเหมือนเดิม ผมเจอมาค่อนข้างจะ ผมจะเริ่มชินแล้วว่า Derya Mk12 ไม่สามารถใช้สูตรเดียวในการแต่งได้นะครับ ให้มันลงตัวทั้งหมดนะครับห้ามยิงไหลลื่นในกระสุนที่มองอยู่ที่วางอยู่เนี่ยไม่ได้นะครับฉะนั้นทุกตัวต้องปรับตามสูตรเฉพาะของเขาเลย ก็คือต้องปรับให้ลงของเขาโดยเฉพาะ ไม่งั้นจะยิงไม่ได้จริงๆนะครับก่อนหน้านี้ผมก่อนเอามาทำคลิปวิดีโอคลิปเนี้ยผมทำระบบเสร็จไปแล้วเบื้องต้นนะครับ ยิงไม่ได้เลยลูก อาร์ ซี ทู ยิงได้แค่นัดเดียว ยิงแล้วติดนะครับ ลูก เอ็น อาร์ ซี เก้า เม็ดก็ติดนะครับ พยายามลูกปลายก็ติด ยิงรอดได้อย่างเดียวคือ bullet นะครับเก้าเม็ดแต่ก็ไม่ได้จะรอดทุกนัดนะครับสิบห้านัด สิบห้านัดติดสี่ครับนะครับ มันจะติดติดก็คืออาการถอยออกมาไม่สุดนะครับ แต่ตอนเนี้ยผมรันไปสักครู่เมื่อกี้หลังจากทำระบบแก้ไขไปสามรอบนะครับ ก็มายิงใหม่ก็เริ่มรันได้แล้วก็เลยทำคลิปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำคลิปต่อ ถ้าเกิดในคลิปมีข้อผิดพลาดนะครับ ของปืนก็จะเดี๋ยวแก้ไขแต่รับรองว่าลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ เสร็จสมบูรณ์แน่นอนกลับไปหาลูกค้าอย่างสบายใจนะครับ ก็ตอนนี้ที่ทำไปแล้วนะครับ ก็จะบอกว่าระยะไกลสั้นขึ้นนะครับ ไกลเบาลงนะครับ อ่าทุกอย่างนุ่มนวลลงหมดนะครับ ระบบอ่าระยะเซตไกลสั้นนะครับเหนี่ยวไกลง่ายขึ้น นะครับง่ายขึ้น แล้วก็จังหวะอุบไก ก็ค่อนข้างจะนุ่มนะครับ ทุกอย่างนุ่มหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตทดสอบปืนเลยแล้วกันนะครับด้วย อาร์ พี ทู นะครับห้านัดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ห้านัดนะครับ เรียบร้อย สายปอกได้สมบูรณ์นะครับ แรงระเบิดพอสมควรก็กำลังดีสำหรับลูกเป้าบินนะครับแรงต่ำ ต่อไปขอเป็นลูกปลายนะครับลูกปลายของไทอาร์ม ห้านัดนะครับ ลูกปลายไทอาร์มห้านัด คลิปนี้ถ้ามีเสียงฝนยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับชุ่มฉ่ำมากจริงๆวันนี้ตกตกทั้งวันเลย นะครับ ห้านัดครับ โอเคพร้อมนะครับ ห้านัด เรียบร้อยนะครับปืนเคลียร์ห้านัด ต่อไป ลองด้วยลูก เอ็น อาร์ ซี นะครับ เอ็น อาร์ ซี เก้าเม็ดห้านัดนะครับ เอ็น อาร์ ซี ห้าเม็ดเก้านัดนะครับ เอ้ยเก้า เก้าเม็ดห้านัดโอเค นะครับโอเคพร้อม ไม่ได้ติดอะไรหรอกนิ้วผมล็อก นะครับไม่ได้ติดปืนลั่นปกติแต่นิ้วผมล็อก นิ้วผมแข็ง ยกนิ้วไม่ขึ้นนะครับนิ้วล็อก เอาโอเคเดี๋ยวขออนุญาตลองแก้มืออีกรอบ อ่ะลองใช้ bullet เลยแล้วกันนะครับห้านัด bullet ห้านัดนะครับเก้าเม็ด จะพยายามรัวให้เร็วนิ้วล็อกครับขอโทษ นิ้วล็อกเลยยิงซะนิ้วล็อกเลย ครับ bullet เก้า เก้าเม็ดห้านัดนะครับ แรงจะเยอะสุดนะครับ ในบรรดาสีกระสุนสียี่ห้อนี้ที่ตั้งอยู่นะครับ bullet จะแรงเยอะสุดแล้วนะครับฉะนั้นเดี๋ยวจะเห็นเอฟเฟกต์ของของ recoil นิดนึงนะครับ recoil จะหนักดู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 มันหนักนิดนึงนะครับ แต่จบแน่นอน เห็นไหมครับจบแน่นอนแต่ recoil จะหนักนิดนึงของของ bullet นะครับ ด้วยด้วยพื้นที่ของ ด้วยเนื้อที่การเก็บของดินดินระเบิดนะครับ ลูกปลอกทองเหลือง แตกต่างกันแหละ นะครับเนื้อที่ของเขานะครับในการวาง วางหมอนเนี่ยต่างกันนะครับ นิดนึงทำให้ ดูเก้าเมตรกับ เอ็น อาร์ ซี กับ ไอ อาร์ เอ็น อาร์ ซี กับ Bullet นะครับก็ยังต่างกันนะครับถึงจะเป็นเก้าเมตรเหมือนกันฉะนั้น ผมว่าดินแตกต่างกันแน่นอน ก็ไม่แปลกที่จะเห็นเอฟเฟกต์ของเก้า Bullet แรงขึ้นมานะครับแต่ก็ ทำให้เห็นแล้วเลยว่า ทุกตัวยิงได้หมดแล้วปืนไหลลื่นนะครับก็ยังไงก็ ใครสนใจนะครับเออปืนมีปัญหาอยู่เจอปัญหานี้อยู่นะครับลองติดต่อเข้ามาดูนะครับผมยินดีแก้ไข รับจบตรงนี้ให้นะครับรับรองได้ว่ากลับไปถูกใจแน่นอนแล้วก็มีความสุขแน่นอนกับปืนที่ท่านรักนะครับก็หลายท่านเริ่มจะมีความทุกข์ว่าเฮ้ยซื้อมายิงไม่ได้ซื้อปืนใหม่ทำไมมีปัญหาเยอะ ตอนนี้ผมมองเป็นเรื่องปกติมากสำหรับเดย่านะครับก็ไม่ได้โจมตีแต่พูดจากใจจริงผมเป็นคนใช้เดย่าคนหนึ่งนะครับผมเป็นคนที่ใช้เดย่าเองด้วยไม่ได้ทำเพื่อ ที่ทำอยู่ทุกวันเนี้ยอยากให้ทุกคนที่ใช้เดย่ามีความสุขนะครับก็ก็ลองติดต่อเข้ามาดูยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามคลิปผมด้วยนะครับ ก็จะพยายามสร้างคลิปใหม่ๆเกิดขึ้นมาเดี๋ยวรอดู product ใหม่เกี่ยวกับเดย่านะครับที่ผมกำลังปรับแต่งแก้ไขอยู่ซึ่งมันเจอปัญหานิดหน่อยเดี๋ยวเป็นจะเป็นอะไรนั้นนะครับเดี๋ยวรอดูในคลิปต่อไปนะครับในคลิปต่อไปที่ผมจะทำออกมาเกี่ยวกับตัว product ตัวนี้ ถ้าออกมาดีสมบูรณ์เป็นไปตามโจทย์ที่ผมวางไว้ก็เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้มี product ตัวนี้ ไว้ติดกับเดย่าด้วยกันนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับก็ขอบคุณมากครับ